สวัสดีครับผมกลับมาพบกับรายการกฎหมายง่ายๆนะครับในช่องของสำนักงานทนายความรัตนเพชรบายทนายเดชนะครับ ผมก็พยายามอัดคลิปแบบนี้ทุกวันนะครับไม่เกิน5นาทีเนาะผมจะพยายามอัดคลิปนี้ไม่เกิน5นาทีนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับไม่เกิน5นาทีแล้วแต่เนื้อหาให้ทุกคนได้ฟังได้เข้าใจกฎหมายแบบง่ายๆเข้าใจและปฏิบัติได้จริงนะครับด้วยตนเองในเบื้องต้นในข้อกฎหมายเบื้องต้นนะแต่ว่าถ้าท่านซับซ้อนกว่านี้หรือจำเป็นลึกๆกว่านี้คุณเองก็ต้องมีทนายความ ไปดำเนินการให้ท่านเพื่อรักษาผลประโยชน์นะครับเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอย่าลืมเรื่องนี้นะฮะบางคนตนี บางคนมองว่ามีความรู้มีองค์แต่ว่าผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านครับ เหมือนที่ผมกำลังพูดกับคุณอยู่วันนี้ ผมไม่ได้เอาเนื้อหาในตำรา หรืออ่านหนังสือแล้วมาบอกพวกคุณนะ ผมมาพูดมาคุยด้วยประสบการณ์ตรงนะครับเพราะว่าผมเป็นประกอบอาชีพทนายความโดยอยู่แล้วฉะนั้นเราจะ เป็นคลิปที่พูดกันแบบเรียวๆนะครับไม่ค่อยได้คิดอะไรมากมายหรอกก็คิดได้ก็อัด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 แล้วก็ จัดไปนะครับเป็นคลิปเรียวๆนะครับแต่อาจจะจัดอัดคลิปเป็นยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามันจำกัดนะครับทำครั้งเดียวเราคุ้มไปเลยนะฮะ เกี่ยวกับการประกันนะครับ ที่เราพูดเมื่อกี้ว่าระยะเวลานานขนาดไหนต่อจากคลิปที่2นะครับเมื่อกี้นะครับ EP 2นี่ EP 3เนาะถ้าจำไม่ผิด EP นี้ก็คือ คุณจะต้องใช้หลักประกันไปประกันเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนครับ ผมตอบง่ายๆสั้นๆเลยนะว่าแค่วันเดียว ถ้าคุณเตรียมหลักทรัพย์ประกันไป ตรงตามที่ศาล แจ้งคุณก็คือติดต่อที่คุณไปติดต่อสำนักงานติดต่อที่ ประกันนั่นแหละครับ ประชาสัมพันธ์โทษทีนะประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะบอกคุณว่าคุณต้องเตรียมหลักทรัพย์มา 200,000 นะ 100,000 นะแล้วคุณเตรียมหลักทรัพย์ไป 100,000 และ 200,000 ตรงตามนั้นเป๊ะๆนะฮะ คุณยื่นไป คุณไปตอนเช้าคุณไปยื่นตอนเช้าคุณไปตอนบ่ายยื่นตอนบ่ายนะครับบ่าย 1บ่าย 2เนี้ยได้ แต่อย่าเกินบ่าย 3 โมงนะฮะ คือต้องเตรียมหลักฐานทุกอย่างให้ครบอันนี้เป็นเนื้อหาในทางปฏิบัติแล้วนะ อันนี้มันคือเป็นติ่งของทางปฏิบัติละไม่ใช่หลักวิชาการละมากมายละ ส่วนใหญ่ศาลทั่วประเทศ จะดำเนินการเรื่องประกันเนี่ย ก่อนบ่าย 3บางที่ก็บ่าย 3 โมงครึ่ง นะครับ คือเอกสารทุกอย่างก็ต้องเรียบร้อย เพราะศาลจะต้องพิจารณานะครับ ถ้าคุณไปเลทกว่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ได้ประกันครับได้ประกันแต่อาจจะล่าช้าหรืออาจจะโดน มีคนตำหนินิดนึงนะครับเพราะว่ามันช้าเกินไปมันเสียเวลากว่าศาลจะพิจารณามันก็จะเร่งด่วนแต่ศาลท่านเองก็พยายามที่จะ ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันเดียวนะฮะ ฉะนั้นดำเนินการเอกสารอะไรต่างๆย้ำนะให้เสร็จก่อนบ่าย 3ดีที่สุดนะครับบ่าย 3 โมงเย็นนะฮะ ฉะนั้นเอกสารทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ยที่ผมบอกในเบื้องต้นหลักทรัพย์ประกันเนี่ยให้ท่านไปดำเนินการซะ ให้เสร็จระยะเวลาในการดำเนินการแค่1วันฮะไปตอนเช้ายื่นตอนเช้าได้ออกตอนเย็นนะ ก็แล้วแต่ที่อีกนะผมไปเจอบางที่ ยื่นเช้าออกเย็นก็มียื่นบ่าย ออกเย็นก็มีบาง พื้นที่ยื่นเช้าออกเช้าก่อนเที่ยงก็มีบางพื้นที่ยื่นบ่าย บ่ายโมงเงี้ยออกบ่ายสาม ก็มีบางที่ออกยื่นบ่ายสอง ออก4 โมงเย็นก็มีบางที่ก็ยื่นบ่ายสองออก3 โมง 4 โมงก็มี นะครับประมาณนี้ก็แล้วแต่พื้นที่อันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ผมก็สงสัยบางพื้นที่ <coughs> ออกพร้อมศาลปิดอ่ะ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งอยู่ทำงานก็ออก บางคนยื่นสายหน่อยยื่นบ่ายสามบ่ายสามครึ่งอย่างเงี้ย ก็นู่นแหละครับออกที่5 โมงเย็น พร้อมกับ ทางเรือนจำมาเอาหมายขังหมายฝากนู่นแหละครับ <laughs> ก็มีก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะอันนี้ไม่ว่ากันแต่สรุปแล้วจบภายใน1วันนะครับท่านได้ออกแน่นอนอันนี้คือระยะเวลาในการประกันตัวแล้วก็ยื่นเอกสารปุ๊บครบทุกอย่างเอกสารครบ ได้กลับบ้านแน่ใน1วันนั้นนะครับโอเคนะฮะอันนี้ข้อกฎหมายเบื้องต้นนะครับให้ท่านรู้ท่านทราบ อย่าลืมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เห็นว่าคลิปนี้ จะ นำไปใช้ได้เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านกรุณานะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูได้เข้าใจและได้เห็นว่า สิทธิของคุณมีอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดมาเป็นเพื่อนกันกับเพจสำนักงานทนายความรัตนเพชรบายทนายเดชนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย